คุณกำลังตามหาร้านรับฟาร์มและเติม Robux กันอยู่ใช่ไหมล่ะ เราขอแนะนำนี่เลยร้าน Easy Farm บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ แล้วก็มีบริการเติม Robux ไอ ดี Pass อีกด้วยล่ะ มีบริการกดผล กด game pass บริการเร็วทันใจแนะนำ Easy Farm การันตีคุณภาพคนใช้งานนับ หมื่นแปดพัน คน
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม
เฮ้ย
ดีซีโร่นะครับวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานมากๆเลยนะประมาณสาม
<laughs> ดีซีโร่อีกแล้วอ่ะ โอ้โหวันนี้ผมจะมาแกล้งดีซีโร่ที่เป็นร่างหินไว้ทุกคนดูดิ
สามสิบ หกวัน
อะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้โห
หนึ่งชั่วโมง
สามสิบเอ็ดวิ
สามสิบห้านาทีอีกกับอีกสองวินะครับทุกคนโอเคนะวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันนะไม่ได้เล่นกันนานมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการตัดไม้นะนี่
เฮ้ย โอ้โหเดาไม่ถูกว่ะทุกคน โอ้โหแต่แปลงร่างเป็นคุณครูสวยงามไว้ทุกคนคุณครูสวยงามอ่ะใช่ เฮ้ยตัดไม้เหรอดูดิ
ตัดไม้ก่อนตอนนี้เราอยู่ดูไบ biome สวรรค์นะครับเออทุกคนเห็น
ดีซีโร่เป็นหินอ่ะ
skin ผมไหมมันเป็นดีซีโร่
เฮ้ย
ดูถูกสาปเป็นหินนะครับทุกคนยังไม่ได้ทำคลิปเฮ้ย
ปิ้ว
spoil เฉยเฮ้ยใครยิงธนู
เฮ้ย spoil เฉยทุกคนอย่าลืมไปติดตามดูนะทุกคนเออดีซีโร่แบบเป็นหินเหรอวะ
เฮ้ย ใครยิงธนู นี่ครับทุกคน ดีซีโร่ถูกสาปเป็นหินไม่ได้ spoil นะ
อืมเชิบเชิบเชิบโอ้ยโอ้โห
นี่
อ่า
เมื่อกี้ธนูมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมผมยิงกันนี้ไม่ได้อ่า
เก็บก่อน ใครยิงธนูวะใครยิงไม่รู้นะครับ มาเราทำโต๊ะ craft ดีกว่า
จิ้วโดนปะวะ
เอออะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะเอ้าเฮ้ยตายเอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เอาตายอะไรอะ
โอเคพอผมหายอ่ะ
เอาเอา
เอาเอาอยู่ยังอยู่อะไรอ่ะทุกคน
ดูดิดูดิดูดิทุกคนโอ้โหมันคือ
คืออะไรอ่ะ missile เหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อะไรอ่ะ
ดูดิดูดิอะไรวะเนี่ยหนอนมันก็ว่าแล้วก็คือกระบองเพชรไว้ทุกคนดีซิโร่ไปไหนแล้ววะ
หนอนเหรอ กระบองเพชรเหรอ คืออะไรวะ ที่มันคืออะไรวะทุกคน
โอ้โหมันคือกระบองเพชร
อาจจะเป็น เขาเรียกว่าดาวตกนะครับ ฮะ ใช่เหรอ
เชิบดูดิดูดิดูดาวตกดิปึ๊บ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 โอ้โห
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอะไรอ่ะ ขออีกรอบดิขออีกรอบดิ
ขออีกรอบโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คืออะไร ขอมองอีกชัดๆขอมองชัดๆตัวนู้นเขายิงอะไร
ขอมองอีกชัดๆ จุ๊บจุ
อะไรอ่ะแป๊บหนึ่งมันคืออะไรวะกระบองเพชรเหรอวะ
๊บ โอ้โหปวดนิ้วหมดแล้วดิซิโร่โอ้ยมันคือกระบองเพชรเว้ยทุกคน
เออกระบองเพชรอะเดี๋ยวผมขึ้นไปดูตรงนู้นกันมันมันใครมายิงอะไร
โอ้โห โอ้โห
ขึ้นไปดูก่อนเผื่อมีเผื่อมีคนนะครับอืม
ดูดิดูดิ
เดินขึ้นไปซิ
ยิงแบบยิงกระบองเพชรอะไรเงี้ยอืม
ผมจะเจอตัวอะไรเนี่ย
ชึบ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 
เมื่อกี้ใครมายิงอะไรวะ
ปุ๊บ
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ยิงยิงดักไว้ก่อนเลยยิงดักไว้ก่อนเลยทุกคนโอ้โหโอ้โห
กระบองเพชรเหรอ
ชึบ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 
ใครอ่ะ
เฮ้ยทุกคนดูดิแปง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 โอ้โห
เอ้า เขาหาย
ถ้าผมจะแปลงร่างเป็นครูไปจีบดีซีโร่ไว้ทุกคนครูเพน
นี่เหรออันนี้คือตัวอะไรครับ ผีเสื้อ
ครูเพนซี
ผีเสื้อยิง
ครูเพนซีไว้ทุกคนครูเพนซีโอ้โหครูเพนซีวัตถุฟักครูเพนซี
เอ้า ใครยิงวะ
เออมันจะมีกระบองเพชรแมนอ่ะทุกคนเดี๋ยวนะ
ใครมาเล่นอะไรแถวนี้
กระบองเพชรแมนอยู่ไหนวะ
เฮ้ยทุกคนเจอเฮ้ยลิงเฮ้ยลิง
เนี่ยแค่แคคตัสทุกคนแคคตัสแคคตัส
สวัสดีครับลิงสวัสดี
สวัสดีครับริงว่ะโอ้โหเดี๋ยวนะผม
โอ้โห เอ้ยแปลว่าเรามาเดินเล่นด้วยดีกว่าบวกเอาชีวิตรอดโอ้ยตรงนี้มีถ้ำครับถ้ำยักษ์ถ้ำยักษ์เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
อือหือ เฮ้ย
เฮ้ยกระบองเพชร
เฮ้ย เสื้อกระบองเพชรอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยจะเอาเหรอเฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
จะเอาใช่ปะ
มันโหดมากเลยทุกคน
เฮ้ย
เชิบ
จะเอาเหรอโอ้ยมันพ่นใส่โอ้ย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 กระบองเพชรกระบองเพชร
นี่นี่ทุกคนนี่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 เฮ้ยนี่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 
เฮ้ยมันเอาว่ะมันเอาว่ะทุกคนมันจะเอาว่ะมันจะเอาว่ะเฮ้ยใครอะใครอะเอออย่าอย่าอย่ามันจะเอาผมว่ะ
นี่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  นี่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  นี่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 เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กดกดชิปทุกคนเป็นการแบบว่าเรียกเรียกเรียก
เลือดเรามีน้อยเฮ้ยเขาเขาตามผมมา
เรียกเรียกเรียกโอ้โห
อะไรอะ ใครอะเป็นซี
หยุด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 
เพนสีใครวะเป็นซีหรือเป็นสีหรือหรือเพนสีแคคตัสคืออะไรครับ
เพน เพน เพนเพนซีทุกคน เพน
ยิงเหรอ
ซี
อ๋อยิงได้ด้วย
เพนซีใช่ทุกคนมันยิงได้
เพนซีเพนซี
ทุกคนเพนซีคุณครูเพนซีโอ้โห
คือใครครับเพนซี
อ่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เรา
ประตูนรก
เราเป็นครู
เฮ้ยเราอยากไปอ่ะ
โอ้โห
เราเป็นครู
เราเป็นครูโอ้โหชึบ
ตกลงชื่อเพนซีหรือเพนสีคุณครูเพนสี
เพนซีเพนซีโอ้โห
เพเพนเพน เพนซี
เพเพนซีเออ
เพนซีใช่ไหม
เราไม่ได้ก๊อปนะอืม
ฮะ เพนซี
เราไม่ได้ก๊อปนะโอ้โห
เราไม่ได้ก๊อปนะอ๋อชื่อครูเพนซีไม่ใช่เพนสีเหรอ
ครู ใช่ครูเพนซีทุกคน
โอเคไม่ได้ก๊อปก็ไม่ได้ก๊อป
โอ้โหนี่มีมีนี่นะอะ
อือฮึ อะไรครับเนี่ยครูครับผมอยากเรียนอ่ะ
โอ้โห
ขอเป็นครูเหรอมีวิชาอะไรสอนบ้างครับผมอยากเรียน
อ๋อ วิชา
มีวิชาอะไรสอนไหม
วิชา
แบบคณิตศาสตร์อะไรเงี้ย
วิชาแม่มดอือ
วิชาแบบว่าเอ้าอยากเรียนคณิตศาสตร์
โอ้โห
คณิตศาสตร์อะแบบ
งั้น
ยกกำลังสกูจูชู square root ตูดตูดสกูตูดตูดอะ
ปึ๊บบวกลบสิบห้าซุปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเท่ากับ
อืม แบบ x กำลัง x กำลังสองจุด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 โอ้โหอะไรวะน่ะ
โอ้โห ไอ้กำลังสองอาจจะบดึดดึดดึดโอ้โห
เออไม่รู้ครับ มียากเอ้ยอันนี้มันง่ายเกินไป
อ่า
ผมนั่งไม่ได้เวลไม่พอ
โจทย์โจทย์
มีแบบอย่างอื่นไหมครับ
อะไรดีโจทย์อะไรดี
โจทย์อะไรดี
อือหือ
โจทย์คณิตศาสตร์ที่มันยากๆอะครับ
อ่า
แบบ square root อะ
ไก่ บวก
เออมันก็แบบหาพื้นที่วงกลมง่ายๆครู
จิกกี้ จิกกี้ลบ
ผมพูดไปงั้นแหละทุกคนทำไม่เป็นลืมมันทำยังไงไม่รู้
ซิกกัมมา ซิกกัมมา
เอาจริงๆผมก็ทำไม่เป็น
ลบลบอะไรดีวะบิดเบี้ยว อ่าลบเอ้ยบวกบวกวันดี
ไม้กวาดมันนั่งยังไงครับเนี่ย ไม้กวาด
เท่ากับ
ไม้กวาด
อะไร
ไม้กวาด
<laughs> ไก่บวกจิกกิ๊ก
ไก่บวกจิกกี้บวกเท่าอะไรวะไก่บวกจิกกี้บวกซิกกัมมาบวกบิดเขียว
<laughs>
วันดีอะไรวะ
เท่ากับเท่าไหร่
อะไรวิชาอะไรครับเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่คณิตแล้ว
โอ้โห
มันคือวิชาอะไรอันนี้คืออะไรแคคตัส
คณิต
เอ้ย
คณิตคณิตคณิต
เออ
คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์
ตายครับ
<laughs> คณิตศาสตร์ทุกคนมันคือวิชาคณิตศาสตร์
คณิต คณิตซิ
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์อ๋อคณิตศาสตร์
<laughs> คณิตศาสตร์
โอเค
โอ้โห
รู้เรื่องเอาผมกลับไปหน่อยดิ
อ่าได้ได้ได้โอ้โห
แล้วครูสอนวิชาอะไรเป็นบ้างอะ
ทับ ที พี เอส เอ เอสพี
มีวิชาอื่นไหมครับ
เอาอะไร
มีวิชาอะไรบ้าง
ดีอ่ะโอ้โหเราได้หมด
เอาอะไรเดียอังกฤษมาอังกฤษคือแบบสวัสดีกองช่าง hello what's your name hello อาชอเอาไปจะสติ๊กกระต่อยกับกองเบาเบบอสฟักชอชอแกอะ
งั้น งั้นลอง พูดมาสิโอ้โหงั้นลองพูดมาสิ
ทุกคนตอนนั้นมีภาษาด้วยลองพูดมาสิ hello hello เพนสี
ฮัลโหล เยสโอ้โห
hello เพนสี
เอาเรื่องโอ้โห
hey hey one
<laughs> เยส
I see the เออเขา เรียกว่า shower นะครับ
I see the tower โอ้โห
The shower yeah I will go to the shower and load the chest นะ
tower วะ เยส yeah my fucking rich แล้วโอ้โห
Hey look at this เพนสี
โอ้ย เก่งจังโอ้โห
Wow who are you Oh
ครูชอบ
yes yes yes
ครูชอบโอ้โห
yes เก่งจังอ๋อ
ครูชอบเออแต่ปกติผมคุยใช้กันดิจิทัลก็ช่วงนี้ก็แม่งเปิดคุยแต่ภาษาอังกฤษทุกคนโอ้โห
กูแดกเกมเนี่ย ครูชอบอ๋อ
แบบต้องมีแบบใช่
Teacher love me
แล้ว
Are you love me Oh shit I'm dead
yes yes
โอเค I'm dead teacher I'm dead
yes yes ทุกคน โอ้โห ที พีเอ้า
yeah
ทุกคนปุ๊บนี่ไง
Can you see teleport? Oh, thank you.
อื มอย่า
Another thing? Another? Yeah.
<laughs>
Another subject อ่ะ
อ่าจบ
มีวิชาอื่นไหมครับ
จบ
เดี๋ยวคนดูงง
จบคลาส
พี่พูดอะไรอ่ะ
จบคลาสจบคลาส
จบคลาสอ้าว
โอ้โห โอ้โหเอา
มีวิชาอื่นไหมอะครับ
เออมีมี
ตกลงครูเป็นสีเขา
วิชารักไง
ตกลงครูเป็นสีเขามาสอนหรือว่าเขามาอะไรไว้น่ะ
วิชารักไง
วิชารักไงยังไง
นี่ทุกคนเนี่ยเอาวิชารักไปอ่ะ
วิชารักวิชาอะไรวะ
วิชารักอ่ะวิชารักเนี่ย
แบบ
เนี่ย
อะไรวะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครู ชอบ
ได้ดีได้ดีเพราะครูได้ครูก็ดีใช่ไหมครับ
เด็ก อ่ะ โอ้โหใช่ใช่โอ้โห
<laughs> อะไรอ่ะ
ครู
ทิ้งเอ้ยนี่ชุดชุดอะไรครับ
ครู ครู
ชุดอะไรครับเนี่ยชุดสีชมพู
ครูเด็ดนะ
ได้ดีเพราะครู
ชุดรักอืมชุดรัก
ได้ครูก็ดี
ชุดรักชุดรักอืม
ครูเด็ดนะ ชุดรักอ๋อครับ
ชุดรักไว้ทุกคนโอ้โหเด็กทำอะไรดีซิโร่ดีวะ
ได้ดีเพราะครูได้ครูก็ดี
อืม
เอ้ยเดี๋ยวเป็นบล็อกเลยครับเนี่ย ต่อไปด้านบนดีกว่า
เดี๋ยวครูให้สี่
เอ้ยอะไรอ่ะ
เกรดสี่อ่ะ
ทอนูครูให้สี่
เกรดสี่อ่ะ
เกรดอ๋อ
เกรดสี่อ่ะโอ้โห
แล้วผลแบบมีอะไรแลกเปลี่ยนกับเกรดไหมครับ
อ่ะมีมีมี
คือแบบให้เกรดสี่ผมแล้วผมได้อะไรไหมครับ
มา
มีมีคืออะไรครับ
ห้องครูมาห้องครู
ว้าวครู
มาถูพื้น <laughs> มาถูพื้นทุกคนมาถูพื้น
เหมือน มาถูพื้นอ๋อ
<laughs> มาถูพื้นเออโห
โอเคครับ มาถูพื้น
คิดอะไรอ่ะโอ้โห
อืมคิดอะไรอ่ะ
ครูยิ่ง
ก็ผมก็ไม่ได้คิดอะไร
อยู่ ครูยิ่งอยู่คนเดียวโอ้โหไปคิดลงคิดอะไรเนี่ยเออ
ครูยิ่งอยู่คนเดียว
อืม
แล้วแล้วแฟนครูอ่ะ ครูไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มีโอ้โห
ทำไมครูไม่อยู่กับผัวครู
ก็แก
ไม่มี
ไง
ก็แก่ไงโอ้ผมไม่ค่อยชอบคนแก่เท่าไหร่หรอก
<laughs> ก็แกไงนักเรียน โอ้ยโอ้โห
ครูครับผมไม่ชอบครูอายุเท่าไหร่อ่ะ
ครู ยังสิบเก้า
นักเรียนเอ้า
อยู่ครูยังสิบเก้าอยู่เออนักศึกษา
ครูยังสิบเก้าอยู่ ก็ถือว่าแก่อยู่นะครับ
นัก ศึกษาเออนักศึกษาครูเป็นนักศึกษาโอ้โห
หรือเปล่า นักศึกษาอ้าว อะไรอีก
เอวยี่สิบหก
นักศึกษา
อกสามห้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอายิบ เอลยี่สิบหกอกสามห้า นักศึกษาทำไมนะ
นักศึกษาไงครูนักศึกษา
ครูยังสิบเก้าอยู่เอ้ยผมต้องเรียกพี่ก็ได้ ผมต้องเรียกครูก็ได้นะ
นักศึกษา ฝึก
พี่เป็นสีอะ
สอนอะ
ฝึกอยู่ไหนอะพี่
ว่าไง
นักศึกษาฝึกสอนอะ
ที่รัก
พี่พี่พี่ไปนี่หน่อย
<laughs> ว่าไงที่รัก
ผมไม่จำเป็นต้องเรียกครูนะครับ
โอ้โห
ที่รัก เอ้ยใจเย็น
เว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ก็ลามปามเกินโอ้โห
นี่ครู
เนี่ยว่าไง
ได้ดีเพราะครูได้ครูก็ดี
โอ้โห เด็กดีพ่อครูได้เด็กก็ดีวัดอ๋อฮะฮะ
<laughs> เฮ้ยผมโดนเพนสีตาม
โห
สวัสดีครับครูเพนสี
ว่าไงโอ้โห
เฮ้ย ธนูแห่งรัก
จะเอาอะไร
ธนูแห่งรัก
หรือ จะเอาครู
จะเอาอะไร ทำไมทำไมเขาเริ่มดูดุหรือจะเอาครู
จะเอาอะไรหรือจะเอาครู
ทำไมเขาเริ่มดูดุวะ
<laughs> เว้ย ไม่ดูโอ้
ไม่เอาอะไรไหนจะเอาครู
โอ้ยฮะฮะฮะ
อะไรเงี้ยเหรอ ไม่ไม่ครับ
เดี๋ยวสั่ง
เดี๋ยว
การบ้านเลยโอ้โหคืนนี้
ไหนดูหน้าครูดิ เดี๋ยวสั่งการบ้านเลยวิชาอะไรครับ
เหนื่อยแน่โอ้โห
วิชาความรัก
วิชาพละ
คืนนี้เหนื่อยแน่ ยังไงครับ ไหนลองอธิบายสิ
ศึกษา วิชาพละศึกษาโอ้โห
ไหนลองอธิบาย พละศึกษา
โอ้โห
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
วิชาพละศึกษาเอิ่มยังไงดีวะ
อธิบายสิ
อืม ต้องมาเองอ่ะโอ้โห
เป็นยังไง ต้องมาเองอ่ะเอา
ถึง ห้องครูโอ้โห
โอเค
ใช่ทุกคนมันแบบโยคงโยคะอะไรเงี้ยเออโอ้โหแบบ
ถึงห้องครูไหนครับห้องครู
โอ้ยโอ้โห
ห้องครูอยู่ไหนครับ
ไม่บอกโอ้โห
ใช่ห้องนี้หรือเปล่าครับ ใช่บ้านหลังนี้ใช่ใช่ไหมครับบ้านห้องครูเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แล้วทุกคนโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทรงทรงมันแปลกๆนะแบบทรงแปลกๆนะเดี๋ยวอึ๊บกลมกลม
ใช่ใช่เอ้า เออ ใช่ ไหนครับ ไหนห้องครูครับ
กลมกลมๆปึ๊บมีหัวอุ้ยเอ๊ะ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 
นี่ห้องครูหรือเปล่าครับ โอ้อาหารกินอาหารก่อนครับไม่ค่อยมีอาหารกิน
ใช่ใช่โอ้โห
ใช่ใช่อ่ะ
นอน
ไหนครับห้องครูไม่เห็นมีเลยในวิชาพละ
กับ ครู นอนกับครูบ้าเหรอเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นอนกับครูป่ะเออก็ได้ครับก็ได้ก็ได้อืม
โอ้โห
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
แต่ว่า มีเตียงเดียวนะโอ้โห
แต่ว่า มีเตียงเดียวนะ
ต้อง
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> มานอน
เดี๋ยวผมนอน
กับ
เดี๋ยว
ครู
เดี๋ยวผมนอนบนเตียงเดี๋ยวผมจะเสียสละเดี๋ยวผมจะเสียสละเองเดี๋ยวผมนอนบนพื้นเดี๋ยวผมนอนบนเตียง
ทับทับกัน ทับทับกัน
แล้วครูอ่ะนอนบนพื้น
โอ้โห
โอเคผมนอน
นอนทับทับกัน
นอนทับกันเออโอเคครับ
โอ้ย โอ้ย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 สบาย
สบายไหมครับครู เอาไหมครับสบายไหมครับไม่เรียกครูทำอะไรครับเนี่ย
โอ้โห สบายมาก สบายมากโอ้โห
สบายมาก
นอนไง
ใช่สบาย
นอนไง
ไม่ไม่ผมเสียสละคือผมน่ะนอนเตียงครูอะนอนพื้นไปนอนบนพื้นไป
เอ้ยเอ้ย อ๋อ อ๋อเออโอ้โหเชื่ออ่ะนอนนอนพื้นก็ได้อ่ะทุกคน
เออ นั่นแหละก็ตามนั้น
อ่ะ
นอนบนพื้น
อ่ะ
โอเค
อ่ะ
ผมพูดเล่นครับผมพูดเล่น
โอ้โหโอ้โหทุกคนโอ้โห
ครูครับ ผมพูดเล่น
เออพูดเล่นเหรอวะ
ตกลงครูสอนวิชาอะไรกันแน่วะเนี่ย
อืมไม่บอกหรอกโอ้โห
ครูยังไม่สอนวิชาอะไรผมเลยนะมาอย่างเดียวยังไม่สอนอะไรเลย
สอนวิชา
บอกจะสอนยังไม่สอนสอนวิชา
ระเบิด
ความรัก
ถ้ำ สอนวิชาระเบิดถ้ำไว้ทุกคนโอ้โห
ระเบิดถ้ำมายังไงครับ
เชิบเชิบเชิบนี่ไง
มีทีทีไหมครับ
นี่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 
ผมจะพยายามพูดให้มัน
นี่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 เอาไปไหนแต่ว่านี่นี่นี่ทุกคนชื่อผมจะมาฝึกฝึกวิชาประสบการณ์นะปึ๊บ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 
อ่า นี่ครับวิชาระเบิดถ้ำนะครับอืม เกิดมาไม่เคยระเบิดถ้ำเลยนะครับโอ้โห
เชิบ โอ้โห
แล้วผมต้องทำไงครับ
ออกห่างออกห่าง
ขุดใช่ไหมครับผมตายนะครู
ออกห่างออกห่างออกห่าง ปุ๊บโอ้
โอเคครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้โหวิชาระเบิดถ้ำ
ปากถ้ำนักศึกษาเอ้ยไม่ใช่
อ่ะอ่ะ
ปาก
อ่ะเพื่อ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 ไปทำทุกคนอ่ะ
ปากถ้ำกลางหมู่บ้าน โอ้มันเอานี้ไปทำอะไรได้เนี่ย
เพื่อให้ดิซิโร่ไปทำอ่ะลองลองลองโอ้โห
อืม มันมืดแล้วว่าผมนอนดีกว่าอ้าว
เอ้า
อ่าลองลองไหนไหนไหนลองก่อน
นอนแล้วเหรอให้ให้ลองไงให้ลองเออไปไปตรงไหนเนี่ยไปตรงนี้ก็ได้อ่ะ
โอเค แป๊บนึงครูผมจะตายแมงมุม
เชื่อใช่เหรอมาเอาครู
รอตรงนี้ก็ได้
เอ้ยของ <laughs> มาเอาครูเอ้ยของทุกคน
มาเอาครูเอ้ยของเอา
เชื่ออ่ะอ่ะ
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
อันนี้ไป เออเออเออ
จึ๊บจึ๊บ
แอปเปิลทองเอ็นชาร์จไปเลยเออ
วางแป๊บนึงนะผมขอวางก่อน
ชืบชืบโอ้โห
โอเค โอเค วาง
ชึบแล้วก็ขุด
อ่าฮะ
ดูนะผมว่าดีซิโร่ตายแค่นั้นแหละ
วางวางเดวาง
เตรียม อาร์ ไอ พี ดีซิโร่นะสามสองหนึ่งเอา
โอเค แล้วก็กลับ โอเคครับพร้อมแล้วครับ
จัดไป
เขาเรียกว่าแบบเรียนรู้ไวใช่ไหมครับไอไป
ใช่ โอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้โห
อืมวิชาอะไรครับเนี่ย
แรงมากโอ้โหแรงมากโอ้โหู
หูตะห
โอ้โห
แรงมากอะไรแรงครับ
ชอบ ขุดท้องเหรอ
อะไรแรง
ชอบขุดท้องเหรอ
แถวขุดทองเหรอ
โอ้ย
ฮะทำไมรู้ว่าผมชอบขุดขุดทอง
เฮ้ย โอ้โห
ผมไม่ได้ชอบขุดทองซะหน่อย
ระเบิดเก่ง
ผมไม่ได้มีเวลาว่างไปขุดทองทั้งวันนะครับ
ขนาดนี้โอ้โหระเบิดเก่งขนาดนี้เอ้ยเอ้ย
แต่ขุด ระเบิดเก่งขนาดนี้ไม่ครับระเบิดถ้ำเหรอ
ใช่
แน่นอนเออเออใช่ครับผมระเบิดถ้ำเก่ง
เจอนี่มันเหมือนจริงทุกคนดูดิไอ้เหี้ยแค่ภาพเลย
กี้เลย คือเมื่อกี้คือครั้งแรกครับแบบผมแบบระเบิดถ้ำครั้งแรกในชีวิตนะครับแบบ
โอ้โห
มันระเบิดถ้ำครั้งแรกเลยอะเออ
มัน เหมือนอะไรไหม
ครั้งแรกเก่งขนาดนี้
มันเหมือนอะไรไหมตรงนี้
มันเหม็นอะไรวะมัน มันเหม็นทอนอะไรไหมมัน
มันเหมือน
เหม็นอะไรไหมมันไม่เหม็นนะครับ
เอ้ย มันเหมือนอะไรไหมนี่
มันเหมือนอ๋อ
นี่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 ทุกคนเนี่ยน่ะ
มันเหม็นมันเหมือน เดี๋ยวผมขอดูอีกรอบนะครับ
กลมๆยาวๆ
ครูจะให้ผมพูดเหรอ มันเหมือนอะไร
กลมๆยาวๆนี่นี่นี่
มันก็เหมือนนะจะให้ผมพูดไหมครับ
นี่
อ๋อระฆังมันเหมือนเลยวะ
ดูดีๆดูดีๆ
ดูดีๆแป๊บหนึ่ง
กลมๆเนี่ยกลมๆสองข้าง
กลมๆอ่ะกลมๆอ่ะ ไงต่อ กลมๆ สองข้างอ่ะ
ยาวๆตรงกลาง
เอออ่ะ
ยาวๆตรงกลาง
ยาวๆตรงกลางครูจะให้ผมพูดไหมอ่ะ
<laughs>
จะให้ผมพูดไหม
ไม่ดีกว่าโอ้โห
เดี๋ยวแล้วผมพิมพ์
ครู
เออ
จะไปละ
เออรู้รู้เรื่องครับครู
ไม่ดีกว่าครูจะไปแล้วโอ้โห
ครูจะไปแล้วเอาบ๊ายบายครับแล้วครูจะไปตอนคืนนะครูไม่พักผ่อนเหรอ
โอ้ย เลิกเรียนแล้วโอ้โหเลิกเรียนละโอ้โห
ครูพักผ่อนเลิกเรียนแล้ว
ครูเหนื่อย
แล้วผมไปเรียนตอนไหนวะแล้วผมไปสมัครเรียนตอนไหนวะเนี่ยครูเหนื่อยอ๋อบ๊ายบายครับ
ครูเหนื่อย ครู ครูเหนื่อย ไม่รู้โอ้โห
บ๊ายบาย
ยัดเยียด
ไม่รู้เอ้า อะไรของครูวะ
ยัดเยียดโอ้โหยัดเยียดโอ้
ยัดเยียด
หือโอ้
อ่าครูจะไปก็ไปนะครับ
ไปละโห
ตกลงตกลงครูเออ
ขี้เกียจ สอน ไปแล้วขี้เกียจสอนทุกคนโอ้
โอเคครับทุกคน ข้าจะเป็นครูที่แบบค่อนข้างจะแบบ
ทุกคนไปแล้วสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้แล้วกันอืมสำหรับดีเซลวันนี้ก็บ๊ายบายครับอืมขี้เกียจแล้วอืม
เออก็นั่นแหละครับผม ขี้เกียจสอนโอเคครับ
ได้โอเคบ๊ายบาย
อืมเป็นครูที่แบบว่าแปลกนะครับ
เออแปลกจริง
อืมไม่ไม่ไม่พูดแล้วกันไม่พูดอืม
เออ อ่ะโอเค